สวัสดีพี่น้องป้องไป สู่ผู้สู่คนมื้อนี้พ้อกันกลางทุ่งกลางท่าคือเก่าพี่น้อง มางมปลาก่อนพี่น้องมางมปลาก่อนได้เทิงกระปู เทิงกระปูเทิงปลาเข็งปลาค่อน้อย พอได้แกงอยู่พี่น้องพอได้ป่นอยู่มื้อนี้ มาเบิ่งส้มเขากลางทุ่งกลางท่าพี่น้องเบิ่ง มาซ่อมเขากำลังหางใส กำลัง อีกอาทิตย์หนึ่งพี่น้องสิได้เกี่ยวเขาสองงานพี่น้อง พอได้กินได้ทานน้ำเพิ่นอยู่ดอก จะแม่นสะอ่อนเพิ่นพี่น้องเว้าสู่ปีนี้เนาะ ปีนี้น่ะทางบ้านยายทอง ฝนก็บ่ดี เพราะ เทิงแห้งเทิงแล้งแต่ว่าทางทงตายแน่บ่ตายแน่ล่ะพี่น้อง แต่ยายทองนั่น ตายหมดเขา เหลืออยู่หน้าเทิงสองงาน ก็กินก็สิบ่กุ้มปีดอกพี่น้องเพราะว่ามัน บ่หลายพี่น้อง หน้าแบ่งกันมามันก็บ่หลายพี่น้อง เป็นจังใดน้อทาง ใดจังหวัดใดก็คอมเมนต์บอกยายทองแหน่ทางอื่นน้ำเพิ่นท่วมทางบ้านยายทองปีนี้น้ำบ่ท่วมพี่น้องแต่ว่าแห่งเจอไฟแล้งโรคระบาด เขาตาย บ่ได้กิน กะผู้ใดผู้บ่เนาะพี่น้อง แต่แม่นว่าสะอ่อนเพิ่น อันนั้น ผู้เพิ่นหน้าลุ่มหน้านี่เขาปีนี้เพิ่นพอได้กินของเพิ่นเป็นห่วงงามงามพี่น้อง ที่แม่นสะอ่อนเพิ่นคัก เพิ่นได้เขา2 ไร่3 ไร่เพิ่นก็ได้2 อุ้ม3 อุ้มพี่น้องหน้าปีนี้อุ้ยเขางามอีหลีพี่น้อง เบิ่งหน้าผู้ใดผู้ใดก็งามสู่คนอยู่พี่น้องทางศรีสะเกษบ้านยายทองนี่ ปีนี้เพิ่นก็สิพอได้กินได้ทานของเพิ่นอยู่ดอกพี่น้อง ผู้ใดเพิ่นมีหน้าหลายๆนั่นโอ้ยเพิ่นเอาไปบ่หมดดอกพี่น้องแต่ว่าราคาเขาตีมันถูกพี่น้อง ราคาอันนั้นเพิ่นก็ได้หลายเพิ่นก็ ขายเนาะพี่น้องเพิ่นขายให้ค่าเกี่ยวค่าเกี่ยวเนี่ยค่ารถ ไถเนี่ย มันก็บ่พอดอกพี่น้อง เขานะ เพราะว่าราคาเขามันถูก ยายทองนั่น เขา2 ไร่นี่ มันก็บ่พอกินกุ้มปีพี่น้อง ข้าวน่ะ อย่างมันกุ้มปี เพื่อเฮาสิได้กินไปอีกต่อไปอีก จากนี้ไปข้าวก็หมด บ่มี ก็บ่พอกิน จากนี้ไปหาเกี่ยวข้าวอีกปีหนึ่งนั่นน่ะพี่น้อง คิดเบิ่งเอา บ่แม่นว่าข้าว 30 อย่างต่ำต้องเอาไว้ละ 50 กระสอบ ไว้กินเจ้าของไป กว่าสิได้เกี่ยวข้าวอีกครั้งหนึ่งพี่น้อง บ่พอกิน นาผู้น้อยๆ น่ะ เพิ่นก็ซื้อกิน บัดซื้อกินติมันแพงอะ ข้าวสาร มันก็บ่พอสิได้กินเนาะพี่น้อง เว้าสู่ฟังเนาะ บ่แม่นว่าหยัง ชาวไร่ชาวนาเฮา ปุ๋ยก็แพง สองสอบก็ 2,000 กว่าล่ะพี่น้อง บัดนี้เฮามาขายข้าว ไสสิค่าเก็บเกี่ยว ค่ารถเกี่ยวเพิ่น ค่าไถนาเพิ่น ค่าปุ๋ยล่ะพี่น้อง พอบ่ นา 2 ไร่นี่ 3 ไร่นี่ ขายข้าวเทื่อหนึ่งน่ะ พอบ่พี่น้อง มันบ่พอ แล้วก็เฮาก็สิมาขายข้าวให้ค่ารถเกี่ยวเพิ่นนะ ค่าไถนาเพิ่น ค่าปุ๋ยล่ะพี่น้อง บ่พอ อย่างยายทองนี่อึด ได้ขอพี่ขอน้องกินพี่น้อง นี่ปีนี้ยายทองก็บ่พอกิน ยายทองก็อึดข้าวมาตั้งแต่ แนวอันนั้น เว้าไปก็อยากอายเจ้าของเนาะพี่น้อง ชีวิต หาแตงหาบักกล้วยแลกเพิ่นผู้ละถ้วยละชามนำพี่น้องนั่นล่ะพี่น้อง บ่พอกินข้าวนั่น ข้าวยายทองขาดที่ทุกข์เพิ่นบ่หันมี บ่ฮอนมีเพิ่นว่านะพี่น้อง ยายทองก็แบ่งออกจากพี่น้อง แม่เพิ่นแบ่งให้ 2 ไฮ่ มันก็บ่พอกินดอกพี่น้อง นา 2 ไร่คิดเอา ไสสิค่าไถ ไสสิค่าเกี่ยว ไสสิค่าปุ๋ย ขายให้เขา เฮ็ดจั่งใดบัดนี้เจ้าของสิเอาไว้กิน ก็บ่พอกิน ชีวิต นี่ล่ะ นี่ ข้าวกำลังสิหางใสพี่น้อง ยายทองก็ เนี่ย